กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาในเกม Chef Lady นะฮะ ก็เป็นเกมของค่าย dragoonsoft นะฮะ ค่ายใหม่เนาะยังไม่เคยเล่น เดี๋ยวมาดู เรื่องตารางการจ่ายนิดนึงฮะ อันนี้จะเป็นตัวแพงที่สุดนะฮะเป็น เหมือนตัวเนื้อสัตว์เนาะ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะ ของ น่าจะเป็นของ หมูปะ ไม่รู้สิ เดาเอานะฮะ ไม่หมูก็เป็ดก็ไก่นี่แหละ 3 อย่างนี่แหละ อ่ะ แพงที่สุดแล้วก็ลองลงมาตามนี้เลยนะครับ มีตัวอักษรด้วยแฮะ feature เอ้าทำไมมี3 เอาแล้ว free game กับ scatter แยก อันนี้ Y เนาะ อันนี้3 free game symbol ได้6 free game 6 scatter เหรอ ได้3 bonus game คืออะไรอ่ะ feature free game ได้สูงสุดถึง66 free game เหรอ อันนี้ bonus game คืออะไรอ่ะ นี่ไง scatter เอ้าทำไมมี อ๋อ bonus game multiply คือ1ถึง18 อันนี้20ถึง50 bonus win คือ total bet คูณด้วย bonus multiply อ๋อ มันเป็นการสุ่มนะสิ รายจ่ายอยู่ที่50รายนะครับผม โอเค อ่ะ ไป เดี๋ยวลองดูกันเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไป ลุย Y โอ้ Y เป็น stack แถว อู้ อู้ โอเคนะ โอเคนะ ภาพสวยดีฮะ ก็โอเค ก็สำหรับ เกมนี้สำหรับผู้ที่เพิ่งมาเคยชมนะฮะ หรือผู้ที่ดูอยู่นะฮะ ก็อยากจะให้รับชมเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามแต่อย่างใดนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะ แม่หนูเชฟ วายมาทีนี้แทบตกใจ มาแบบบึ้มบึ้ม มาแบบบึ้มบึ้ม โอ้โห มาแถวเดียวแถวหลังอีก รู้สึกวายนี้จะออกแบบ เป็น stack ด้วยนะ เนี่ย มาทีแบบ2อัน3อันอย่างเงี้ย ขอแบบวาย2แถวตรงนี้ได้ไหม2แถวแบบเต็มๆเลยอะ big win สักดอก อยากเห็นน่ะ แต่อยากเข้าไอ้นี่นะ scatter อะมันต้อง scatter 6ตัว อยากรู้มันคืออะไรอะ ว้าว117 บาท แต่ พวกสัญลักษณ์มันเยอะอะมันจ่ายถูกอะ กดรัวเลยแล้วกัน มา scatter ออกมาหน่อย scatter 6อันใช่ไหม มา scatter 6อันไม่ก็3 free game มา ไหนอุ๊ยอะไรเมื่อกี้อะไรแวบๆ อุ๊ยนั่นดูไม่ทัน กดเร็วเกิน มันไปแบบพรวดพลาดพรวดพลาดเลย โอ้โหว่าวรัวๆเลย อือหือ อือหือเฮ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ใช่นี่หว่าอ่ะอันนี้ได้อะไร110 บาท scatter มันหายไปไหนหมดเนี่ย อู้ big win ไหม ไม่ big อีกเหรอ138 บาท อุ้ยนี่เอาไปเอามานี่จะ ครึ่งหนึ่งแล้วนะเนี่ยไม่ได้ดูเลยนะกดอย่างเดียวเลยเนี่ย โอ้ย feature ไม่ออกเลยเหรอ โอ้ไป6,000แล้วนะเนี่ย โอ้ย scatter อยู่ไหนออกหน่อย6อันน่ะ96 บาท โหแล้ว free game ไม่ออกเลยนะ มีแต่มาตัวเดียวอ่ะ free game อ่ะ หรือเราต้องกดช้าๆไหนลองดูสิ กดช้าๆแม่หนูน้อย ขอ scatter สัก6ตัวหน่อยค่ะ หรือ free game สัก3อันก็ได้ค่ะ ได้โปรด ได้โปรด ไม่งั้นก็เอาวายมาเต็มแผง3แผง แค่นั้นแหละไม่ขออะไรเยอะแยะเลย จริง โอ้โห อย่างงกเลยโอ้โห free game ตกใจ โอ้ย โอ้ย ไม่เข้า feature เลยจริงเหรอ นี่จะหมดแล้วนะ ไหนๆก็ไหนๆละรวมไปเลยแล้วกัน ก็มาดิครับ ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ยไม่ให้จริงเหรอ หมดแล้วนะ โอ้ย เอ้ยกว่าจะมา โอ้ยแม่เนาะแม่คุณหนู อุ๊ยอะไรอ่ะ โบนัส คูณ5อะไรอ่ะ เดี๋ยว ถามจริง ถามจริง โอ้โหได้มา600อ่ะโอเคก็เหลือไว้จะเหลือไว้ดีไหมเนี่ย ไม่เหลือไปต่อให้มันหมดไป อุ้ย big win ไหมเนี่ยไม่ big โอ้โห จะเหลือติ่งมันไว้ทำไม เอามันให้หมด มาขนาดนี้แล้วต้องไปให้สุด ไปให้สุดไปให้สุด ไปให้สุด ก็มาดิครับ ป้าบ เรียบร้อยฮะ ไปให้สุดแล้วอยู่ที่0 บาท โอเค โอ้ หนักเลยเกมนี้ คงต้องมาแก้แค้นแต่เดี๋ยวรอมีงบก่อนนะ <laughs> โอเคก็เป็นการเล่นรีวิวให้ดูนะฮะสำหรับเกม Chef Lady จากค่าย Dragoonsoft นะฮะ เล่นครั้งแรกก็ล่อผมเลย โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะฮะ สามารถเข้ามารับชมได้ที่ www.sbobetball168.live นะครับผม ก็หน้าเว็บไซต์ประมาณนี้นะครับ และท่านใดที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกนะฮะ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ @sbg168 หรือ @sbobetball168 นะครับ สามารถทักเข้ามาได้ทั้ง 2 ช่องทางเลยนะครับ โอเค ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะ ยังไงคลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปเดี๋ยวเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ขออนุญาตไปดามหัวใจของตัวเองก่อนนะ ไม่ไหวจะเคลียร์ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ